แต่ว่าแขกรับเชิญวันนี้ของเราเป็นนางเอกหนัง เจ็ดร้อย ล้านเออ
นี
หรือ่ว่าใบข้าวจากหนังสัปเหร่อไงคุณ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ คนน่าจะได้ดูกันแน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาฮอตมากเพราะว่าเขามีผลงานละครกับช่องวัน สามสิบเอ็ด ของเราไม่ใช่หนึ่งนะจ๊ะแต่ถึงสองเรื่อง
ครับ
ฮอตไหมล่ะ
ฮอตสุด ๆ ทั้งดั่งธรณ
อืม
ีละครเย็นที่เรตติ้งปังมาก ส่วนอีกเรื่องก็คือมนต์รักกันตรึมนั่นเองค่ะเขาเล่นคู่กันกับน้องเน็ค
ครับ
นฤพลของเรา
อืม
ฮอตขนาดนี้เราก็เลยอยากเจอเขามาพูดคุยกันหน่อยว่า เอ๊ะฮอตขนาดนี้ทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปเจอกันเลยกับน้องแพมมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
เชิญค่ะ เจอกันอีกแล้วแพมมี่
สาวฮอต
สว่างวาบมาเลย
เอ
เออ
เออ
อเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อาเชิญครับเชิญครับ
นางเอกหนัง เจ็ดร้อย ล้านฮอตมาก
ค่ะพี่ดาว
ความฮอตของเราได้ข่าวว่าฮอตถึงขั้นว่าไปต่างประเทศ มีชาวต่างชาติมาขอถ่ายรูปเลย
ใช่ค่ะ วันนั้นไปฮ่องกงค่ะ ไปมู
อืม
เหมือนว่าไปแก้บนค่ะเพราะว่าเราสายมูไงแม่
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็แบบ
อ่า
เออ เขาแบบเรากำลังจะไปต่อคิวซื้อขนม เขาก็เลยบอ
ฮะ
อืม
กว่าเฮ้ยแบบเขาก็พูดภาษาจีนๆอ่ะ หนูก็
ครับ
เออ
ฟังไม่ออก ฟังออกแต่แบบแห่ไม่ข้าวแห่ไม่ข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
สับปะเลอแล้ว
หนังผี
คือแบบเป็นผีอะไร
หนึ่ง
ไงเอ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ใช่
อ
อ่า
โอ้
เอ็นดูเนอะ
เอ็นดูค่ะ
เออ
โอ้ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามา
ตอนแรกหนูตกใจมากเลย หนูก็แบบไอเหรอคะคือแบบ
เออเออ
เรียกฉันเห
ไปถามว่า
หมายถึงฉันเห
รอ
ฉันเหรออะไร
รอ
เออเออเออ
อย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบวันนั้นก็ไปกันเยอะค่ะ แบบแบบเป็นกับเพื่อนกับมีการไปด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจว่าเอ้าเฮ้ยรู้จักด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็ถามแบบก็พูดภาษาอังกฤษไปว่าเออรู้จักดูด้วยเหรอคะอะไร
อ่
เอ
อย่างเงี้ยค่ะใช่
อแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้จักเราจากหนัง
า
ใช่เขาบอกว่าเขาดูวันนั้นวันนั้นมันเหมือนแบบหนังมันออกฉายต่างประเทศด้วย
นี่ไง
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
้ ก็คือพอดี
หนังไปกี่ประเทศแล้วนะฮะตอนนี้สัปเหร่อ
โอ้ อัปเดตหน่อยได้ไหมคะ
จำได้ไหม
หนูจำไม่ได้เลยแต่ว่า
จำไม่ได้นะ
เยอะเนาะ
หนูไปล่าสุดก็คือไปที่ญี่ปุ่นค่ะไปโอซาก้าใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
วันนั้นไปโอซาก้าคนญี่ปุ่นก็เข้าไปดูหนังเยอะค่ะ แล้วก็
feedback เป็นไงฮะ
เขาชอบนะคะ คนเต็มโรงเลยค่ะ
นี
อืม
่
ใช่เขาถ่ายฉายหนึ่งวันก็คือขายบัตรหมดเกลี้ยงเลย ก็ดีใจมากๆใช่ค่ะ
นี่
ก็เป็นแบบใบข้าวแห่เหมือนกัน
ใช่เท่มาอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวแบบว่าหนูไปหนูไปญี่ปุ่นก็อาจจะเจอคนญี่ปุ่นกันเรากำลังซื้อแบบเออขนมขนมอยู่
ฮะ
เออ
แห่มาอย่างนี้ก็ไม่แน่นะ คือโกอินเตอร์ไป
<laughs>
น่ารักมากแต่ก็เชื่อว่าดังจริง
เลย
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแพมมี่ก็คือเป็นผู้จัดการของคุณการทัศนะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นผู้จัดการเป็นเบค่ะ เป็นลูกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> รับบทจีบี
อันนี้นี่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 
ใช่
เออ แต่ว่าตอนนี้ทานโทษการคะ เชิญหาผู้จัดการใหม่ เกิดอะไรขึ้น
<laughs>
ช่วงนี้มีหาผู้จัดการใหม่เพราะว่าเรามีถ่ายมีหนังมาเพิ่มมีละคร
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืมอืมอืม
เวลาหลาย ๆ เวลาอาจจะไม่ตรงกันไม่ได้ค่อยได้ไปอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะก็เลยแบบหาคนไปแทนแล้วเวลาที่เราไปงานอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีเขาก็แบบอยากให้เราอ่ะออกไปรับเงินอยู่ข้างหน้างานอยากให้
อ่า
เออ
ไปถ่ายรูปอยากให้หนูไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
อ่า
แล้วเราก็เลย
อ่าอ่าไปถ่ายรูปให้หน่อย เก็บบรรยากาศงานให้หน่อย
คือถ่ายหนูเนี่ย ก็คือแบบไปถึงงานอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้หนูไปถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ๋อ
อ่าอ๋อ
ซึ่งปกติแล้วเราปฏิเสธยากอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อ่าอ่ะเข้าใจแล้วก็จะลำบากใจนิดนึงอ่า
ใช่ ใช่เราก็จะลำบากใจก็เหมือนว่าจ้างการเดี๋ยวหนูก็ไปอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยจ้างหนูหลังๆมาหนูก็บอกว่าถ้าให้หนูลงไปถ่ายรูปด้วยก็จ้างหนู
อืม
อ
จ้างคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
า เป็นแพ็กคู่แทนแล้วกัน
หาเงินหาเงิน
เออ
เออเออคุณคุณลูกค้าอย่าเพิ่งตีเบลอ
เออ
ใช่
อะไรอย่างน
<laughs> อย่าเนียน
ี้
ๆ ไปด้วยกัน <laughs>
อย่าเนียนเออ เออโอเคอะแต่ว่าตอนนี้ถึงเลิกเป็นผู้จัดการแต่ยังดูแลหัวใจกันอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> เนี่ย
ใช่ไหมคะอันนี้คำถามของเอ่อทางครีเอทีฟนะคะพี่ดาวไม่ได้ถามเอง
ของรายการเหรอคะ อ๋อ ก็ก็ยังคอย support กันอยู่เหมือน
เอ
อ่า
เดิมค่ะนี่เป็นไง ตอบแบบดารานะ
อเขินทำไมแพมมี่เขินทำไม
เป็นดาราแล้วไม่ได้เป็นผู้จัดการ
<laughs> เป็นดารา
เออ
อันนี้คือ
ก็ยัง support อยู่เพราะว่าทำโปรดิวเซอร์ทำเพลงเพลงพระแล้วก็
อืม
อืม
หลายๆเพลงหาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อ่าก็ยัง
เอ๊ะ
support กัน
ตัวเราจากการเป็นผู้จัดการคือเป็นคน
อืม
support นะเบื้องหลังมาเป็นคนเบื้องหน้าการทำงานการปรับตัวเรามันต้องเปลี่ยนไหมครับ?
ค่ะ อืม
คือหนูอะทำงานเบื้องหน้ามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่แค่
อืม
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้แบบมีคนรู้จักมากก็คือ
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เล่นเพลงกอดเสาเถียงค่ะ
อื
อ่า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 
ก็สามร้อยล้านตอนนั้นก็คือมันเป็น
ม อือ ๆ ๆ
เอ็ม วี เพลงมันก็จะรู้จักเฉพาะกลุ่มพอมา
อ่
อา
เป็น
า
ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อมันดังแบบ มันดังแบบก้าวกระโดดแบบดังแบบพวกหนู
เออ
มันเจ็ดร้อยล้านอ่ะ
ตกใจ
ๆเออ
เนาะโอ้มัน
ก็ดังแบบพวกหนูตกใจหนูก็เลยแบบเออคนมันรู้จักเรามากขึ้นอย่าง
อืม
เออเออ
เงี้ยค่ะใช่
อืม ๆ
เอออ่ะอ่ะโอเคนั้นกลับมาที่คู่รักในละครบ้างดีกว่า
ครับ
มนต์รักกันตรึมในเรื่องเนี่ยน้องแพมมี่เนี่ยจะเล่นคู่กับน้องเน็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือที่หนึ่งเรื่องของการแบบกวนที่หนึ่งเรื่องของการแกล้งแต่ได้ข่าวว่าเราไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้เขา
ฮะ
เพราะอะไรอันนี้เมาได้
เมาได้ใช่ไหม
เมา
ข
<laughs>
ได้
อเขาไม่มา
เมาท์ได้ไม่มีใครได้ยินหรอก
ไม่มีใครได้ยิน
เขาไม่มานะคะแม่วันนี้หนูเผาได้
ทีใครทีมัน
ก็คือเวลาที่เขาไปทำงานคือก็เข้าใจช่วงนี้เขาดังเขาฮอตเพลงก็ดังอ่ะ
เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ใช่แล้วเขาก็ไม่อาบน้ำ
เออเออเออ
ฮะ
มากอง
แต่ไม่มีเวลาถึงขั้นไม่อาบน้ำนี่ก็คือแปลกนิดหน่อยอืม
เออ
ก็คือไม่อาบน้ำมากองแล้วแบบเออกลิ่นอะไรวะ
อา
แต่นางไม่ได้นางไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านนะคะ
ฮะ
อ่า
นางก็ประกาศเลยวันนี้ผมไม่ได้อาบน้ำมานะครับ
อืมมันอาจจะมีเต่าโชยบ้าง
แล้วก็จะชอบ ชอบเอามาให้ดม
โอ้ย
ฮะ
อืม
ชอบแบบเอามาอยู่ใกล้ๆเป็นยังไงกลิ่นยังดีอยู่ไหม
แล้วบางฉากเห็นมีต้องไปซบไปพิงไปอะไร
เออ
หนูเอาสเปรย์ฉีดกลิ่นตัวค่ะ
โอ้ยตายแล้วแพมมี่
เน็ก นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ก่อน
ใช่
อ
ก่อนก่อนเพราะฉากฉีดก่อน
ค่ะ ใช่แล้วจะมีพี่ๆ costume ในกองเขาก็จะแบบจะมีสเปรย์แบบสเปรย์เย็นค่ะก็แบบฉีดเลยดึงเสื้อมันฉีดฉีดฉีดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยกัน
เน็ก
อ๋อ
ใช่
อาบน้ำเถอะเน็ก
โอ้ พี่เราว่าอาบน้ำโอเคนะ
ได้ ได้ถามไหมว่าทำไมรีบหรือว่าตื่นช้าหรือยังไงครับ ได้ถามเขาไหม?
ถามเขาบอก เอ่อตื่นไม่ทันอ่ะ
อยากเอาเวลาไปนอนมากก่ว่า
ใช ใช่ค่ะใช่บาง
อ๋อ
บางทีเขาแบบมาจากชลบุรีวันนั้นไปบุรีรัมย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่างานรัดตัว
ใช่ มันก็ถึงเกือบเช้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่
อา
อืม
ดีนะเขาลงไปแปรงฟันอ่ะแม่
เออ
เออถ้าเขาไม่แปรงฟันนี่แย่ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะเน็กนะ
ยังดีที่แปรงฟัน อ๋อ
เอ
เอ
เออ
อหรือว่าทางทีมงานกองถ่ายอาจจะต้องมีตุ่มให้สักหนึ่งแล้วก็มีขัน
อ ๆๆ โอ้โฮ ไปอาบที่กองเหรอ?
เออ
แล้วก็อาบที่กองก็โอเค
เออเออ
เออ
เออ ถือว่าโอเคอยู่สดชื่นกันไปจะได้ตื่นตื่นนะเพื่อโพรงจมูกของเราเองนะ
สดชื่นค่ะสดชื่น
หรือเราอาจจะเป็นคนเตรียมโอ่งไป
หนูหนูเตรียมสเปรย์ค่ะ
สู้ๆนะ
เออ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 
โอเค เป็น
สเปรย์หนูไม่ลืม
เป็น เป็นแบบคนยุคใหม่เออ
ใช่แล้วบางทีเข้าฉากวันนั้นเขาก็จะแกล้งหนูมันจะมีฉากที่จะต้องป้อนขนมกัน
เออ
อืม
แล้วคราวนี้เขาไปตัดเล็บขบ
ฮะ
เฮ้
เน็กมีอะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันนะ
ใช่หนูหนูคือเล่นหนังสัปเหร่อด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ
อ่า
มาเจอกันสุดๆก็คือเรื่องนี้
ครับ
เออ
เขาตัดเล็บขบเขาบอกว่ามือนี่ละฉันสิป้อนขนมเธอ
เฮ้ย
หนูหนูไม่หนูก็หันไปหาพี่นุ่นเลยพี่นุ่นผู้กำกับอะค่ะหนูก็บอกว่า
ฮะ
หนูจะไม่กินขนมที่เน็กป้อนให้นะคะ
เออ
หนูจะหลีกให้ดีหนูจะหลีกให้เนียนที่สุดด้วย
เออเออเออ
เออเออ
แล้ววันนั้น
เออ
เออเออ
หนูก็ไม่ได้กิน
อ๋อ
อะไรอย่างงี้เวลาสวีทกันมันก็จะเหมือนกับมันกวนกันไป
มันเลี่ยง
หลุดหลุด
หมดเนอะ
ไม่ได้อะ
ขำไหม
เออมันหลุดขำหรือเปล่าอ่ะ
เออ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะก็จะมีกวนๆใช่ค่ะ
อืมนี่คือเขาอะทำงานหนักมากนะ
เออ
คนที่เล่นคู่กับเขาก็ชอบแกล้งเขา
ฮะ
เออเออเออ
เออ
พระเอกก็ชอบแกล้งเขา คุณเพชรเพชรเพชรโบราณิน เพชรเพชรเพชรโบราณินไง
อ้าว
เออ
คุณพระเอกของเราเนี่ยเขาบอกว่าในจอดูเป็นพระเอก แต่ตัวจริงคือตัวร้าย
หืม
ตัวร้ายค่ะตัวร้ายที่รักเธอ
เออ
เออร้ายยังไง
เออ ยังไง
เขาจะชอบนิ่งๆเขาจะแกล้งนิ่งๆค่ะพี่เพชรแกจะเป็นคนที่อ่ะ
แกล้งเนียนนะ
หนูกำลังนั่งท่องบทอยู่เพราะว่าหนูแบบมือใหม่ไงคะ
อืม
ครับ
หนูก็ต้องแบบจะทำได้ไหมหนูก็นั่งท่อง
อืม
สักพักหนึ่งพี่เพชรเดินมาละกำลังจะเข้าฉากพุ่งกับก็กำลังจะสั่งพี่เพชรเดินมาเออแพมวันเนี้ยเราจะต้องกินอะไรนะมีกับข้าวไหมนั่นนู่นนี่คือเขาจะเปลี่ยนเรื่องทั้งที่หนูนั่งท่องมาตั้ง
อ๋อ
เราใช้สมาธิ
นานแล้วอะไรเงี้ย
เราก็จะ
อ๋อ
ใช่
เออ
คอยตาม
แล้วหนูก็จะลืม
โถ
อืม
เอาใหม่ได้ไหมคะ
<laughs>
คนหนึ่งก็ distract ด้วยการแกล้ง อีกคนหนึ่งก็ distract ด้วยการกลิ่น
แกล้ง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 
เอ็นดูมาก เราต้องมีสมาธิมากแค่ไหนเหรอเนี่ย
ลำพังหนูก็เป็นคนเบอร์เบอร์ไม่ค่อยมีสมาธิอยู่แล้วด้วยหนูก็ยิ่งเบลอเข้าไปใหญ่หนูบอกหนูขอตั้งสติใหม่อีกแป๊บนึงนะคะ
เอ
เอ
อะไรเงี้ย
อ
ออ่ะเอ็นดูจังเลยอ่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะเขาก็คือทำคือการมีชีวิตรอดในแต่ละวันในกอง
ครับ
จ้ะ
อ๋อก็ยากแล้วใช่ไหมในละครเห็นบอกว่าคืนนี้จะได้ฟังแพมมี่ร้องเพลงด้วย
อ่า
ใช่ค่ะ
โอ้ยรับบทต้องร้องเพลงอีก
เออ
ร้องเพลงด้วยค่ะคือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบร้องเพลง
อืม
เออ
ใช่แล้วก็แบบพี่แนทค่ะ
ค่ะน้องแนท
พี่แนทก็จะชอบแบบร้องเพลงในกองเวลาที่ผู้กำกับบอกว่าแพมมี่ฉากนี้มีร้องเพลงนะไปแกะมา
อ่า
อ่าอ่า
พี่แนทก็จะร้องมาเลยร้องให้ทุกคนได้ฟังกันหนูก็ร้องกับแพมมี่ได้นะ
อ่า
อ่า
อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่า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 
แต่เป็นนักร้องเสียงเพราะหรือนักร้องเสียงเพี้ยน
ก็เพราะอยู่พี่ดา
อ๋อ
อ๋อ
ว
เออ
ฟังได้
ฟังได้
เออ
เอ๊ะแนทฟังอยู่คือชมใช่ไหม
ฟังได้
แน็กแน็กแบบ
ฟังได้
ฟังได้
เอ๊ะ
ฟังได้ร้องเพรา
เออ
เออ
ะเออ
เออเออได้อยู่ได้
แก
เออ
อยู่
เป็นคนที่ร้องเพลงคีย์เป๊ะๆมากๆเลยนะคะ
เออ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 
แต่มีแต่ไหม
ไม่หลุดคีย์
แต่ไม่ถูก
แต่
อ่ะเดี๋ยวไปหาฟังเองแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยแพมมี่ก็ร้องเพลงส่งตัวเองเรียนเหมือนกัน
เออเออ
ใช่ค่ะเป็นคนที่ร้องเพลงแบบได้ประปรายไม่ได้แบบอาจจะร้องแบบโอเปร่าโอเปร่าอะไรแบบคนอื่นเขาไม่ได้นะคะแบบแต่ว่าทำงานมาตั้งแต่เด็ก
เออเออ
อืม
หรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เราส่งตัวเองเรียนตั้งแต่แบบ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
มัธมัธยมค่ะ ตอนนั้นเราเรียนปวช
อ๋
โอ
อืม
ออ่า
้
ค่ะ
ก็คือส่งมาได้จนจบจนถึงทุกวันนี้
ใช่ส่งตัวเองแล้วก็มาส่งน้องต่อ
อืม
โอ
อุ้
้
เออด้วยเสียงของหนู
ย
ไม่ค่ะคือพอหนูร้องหนูร้องไปสักพักหนึ่งปีหนึ่งหนูก็ได้เข้ามาเล่นภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน
ฮะ อ๋
The
อ่า
อ่าชีวิตก็
Series ใช่ค่ะ
ออ่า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 
เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเป็นนักร้องมาตั้งแต่สมัยเรียนจนตอนนี้เป็นนักแสดงก็ยังได้ร้องเพลงในละครอีกเสียงต้องไม่ธรรมดาหรือเปล่าวันนี้ร้องให้ฟังหน่อยไหม
ค่ะ
แม่อย่าบอกว่าเป็นนักร้องเลยเผื่อหนูร้องเพี้ยนหนูจะได้บอกว่าหนูเป็นนักแสดง
อ่า <laughs>
งั้นงั้นตอนนี้ใช้คำว่าเป็นนักแสดงที่ร้องเพลง
เออ
โอเค
ได้แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ร้องเพราะปุ๊บเดิน
อ่า
หนูเป็นนักร้อง
มาแล้วเอิด
เป็นนักร้อง
เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองฟังถ้าอย่างนั้นเราต้องลองฟังแล้วมาช่วยกันตัดสิน
เอิดได้เลย ใช่ ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องแพมมี่ไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยววันนี้ร้องเพลงเราฟัง
<laughs> อ่
ได้เลยค่ะ
อ่
ค่ะ
โอ้ยตื่น
า
า
เต้นมากเลย <laughs> ขอบคุณค่
เออโอเคขอบคุณค่ะ
คร
ะ
อ่ะเดี๋ยวให้แพมมี่ไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งตอนนี้น้องแพมมี่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้เพลงว่าวจากแพมมี่กัน
ับ
ค่ะ
ค่ะ
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยละลอยละลอย ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษ ขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยละลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุข แต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยจึงเป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย
โอ้โห
อนุญาตให้เอิดได้ค่ะ ไม่ใช่แค่นักแสดงที่ร้องเพลงได้เป็นนักร้อง
นักร้อง ใช่เพราะ
ขอบคุณค่ะ
ตรง
มาก
ตรงเป๊ะทุกโน้ต
นะ
ขอบคุณค่ะ
ร้องสดๆนะคุณผู้ชม
ก็คือว่าหนูสามารถรับละครเพลงได้นะคะ
อ่
อันแน่
เอาแล้
เอาแล
ว
้
เออ
วเออฉันสามารถเป็นเล่นเป็นพี่สาวเขาได้เหมือนกันนะ
อ่า
นี่จะว่าไปก็ร้องเพลงได้กันหลาย
อุ้ยนะแม่
มามามา
คนนะ
อ่
มา
เออ
เอาเอาเอาผู้ประกาศหมูหมึกกุ้ง
า
อย่าเลยจ้ะขอเป็นคนฟังแล้วกันจ้ะ
ด้วยไหม เอออะนอกจากเพลงเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันแน่นอนในละครมนต์รักกันตรึมคืนนี้ด้วย
เออ ใช่ค่ะ
เราเห็นในตัวอย่างแล้ว
อาจจะได้ฟังเพลงกันตึมที่แพมไม่เคยร้อง
อื
อุ้
อ๋อ
ม
ครั้งแรกในชีวิตแต่อาจจะนะคะแต่ต้องติดตามชมนะคะ
ย
มนต์รักกันตรึม สี่ทุ่มยี่สิบ ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
ก็คือในตัวอย่างละครเนี่ยคือแม่ของกันหรือว่าน้องเพชรนักร้องประจำวงกันตึมไม่สบายร้องเพลงไม่ได้เราต้องแบบ
ค่ะ
เหมือนเป็นฮีโร่เลยมะ
ไม่รู้จะเป็นฮีโร่หรือว่าจะไปดับฝันเขาต้องต้อง
อุ๊ย
เฮ้
ติดตาม
ย
เอ้าจริงเหรอ
จริงต้องติดตามเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ฝากละครเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ฝากละครมนต์รักกันตรึมด้วยนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลา สี่ทุ่มยี่สิบ ดึกไปหน่อยแต่ว่ามีเบื้องหลังนะคะทุกไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
มีย้อนหลังนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ทุกคน
ฉันงงเลยว่าเขาเล่นเบื้องหลังต่อเลยเหรอ
มีย้อน มีย้อนหลังด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ทุกคนจะได้เห็นวิถีชีวิตนะคะของชาวบุรีรัมย์นะคะ
อืม
ได้เห็นการทำผ้าหมักโคนบาราย ได้เห็นการเล่นซอกันตรึม ได้เห็นการแบบมีชาวบ้านจริงๆด้วยนะคะ
อืม
ที่มาเล่นละครเรื่องนี้
โอ้ยก็คือเหมือนเราได้ไปเที่ยว
ค่ะ
อืม
บุรีรัมย์ด้วยเลยเนาะเนาะเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันสี่ทุ่มยี่สิบคืนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คร
วันนี้ขอบัคุณน้องแพมมี่มากๆขอบคุณมากนะคะ
บ ขอบคุณครับเพราะ
ขอบคุณพี่ดาวขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะจริง
มาก
ะ
เก่งมากๆสวยด้วยเก่งด้วย
แสดง
อืม
นะคะ
ว่าร้องเพลงพอแล้ว
ใช่รับงานได้เลย
งั้นหนูเป็นนักร้องนะคะ
เออ